คลิปนี้ผมจะมาอธิบายการมอง High Quality Setup Trade ยังไงนะครับ ใครที่มีปัญหาการเทรด Reversal แล้วครับ กด Buy ก็ถูก Stop Loss กด Sell ก็ถูก Stop Loss นะครับ คลิปนี้จะช่วยนะครับ เปรียบเทียบกับกราฟ Order Flow Footprint แล้วก็กราฟ Candlestick นะครับ มาดูด้วยกันนะครับว่าการเทรด High Quality Setup Reversal Trade ยังไงนะครับ คลิปนี้มีอธิบาย สาม ตัวอย่างเลยนะครับ เอาละครับ เข้าไปดูด้วยกันเลย ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ตอนที่เรา buy ราคาก็เลี้ยวกลับ ตอนที่เรา sell ราคาก็ขึ้น คือเราเข้าไปตอนไหน มันก็ไปในทิศทางที่เราไม่อยากจะได้เลย นี่แหละครับคือปัญหาที่ตอนที่เราเข้าไปแล้วเราเข้าไปผิดจังหวะ ตอนที่กราฟเขากำลังจะเปลี่ยนทิศทาง ตอนที่กราฟมีรายใหญ่เข้ามาคุมตลาด หรือว่ามีการ absorption หรือว่าการ trap trade เกิดขึ้น ผมแนะนำนะ อัปเดต Order Flow Footprint สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แล้วการเทรดคุณภาพการเทรดของเราจะดีขึ้นมากเลย กราฟข้างซ้ายคือกราฟ Footprint Chart แล้วก็ข้างขวาคือ Candlestick นั่นเอง เราจะมองได้ยังไงครับแต่มันยากมาก ๆ เลยที่เราจะมองดูว่าการ absorption การ reversal จะเกิดขึ้น ถ้าแผนของเรามันเคลียร์นะ เราจะเทรดโดยไม่ต้องคิดมากดูครับ สมมุติถ้าผมบอกว่าแท่งเทียน Doji หรือ Hammer ตัวนี้นะครับ มี aggressive seller อยู่ในนี้ แต่ aggressive seller ที่ไม่ถูก fill จะกลายเป็น passive buyer นะครับ แล้วก็แท่งเทียนยาวตัวนี้สีเขียวนี่ครับ มีพลังมากกว่าเทียนตัวนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดลต้าเขาเริ่มที่จะคงที่เริ่มที่จะจากติดลบกลายเป็นบวกไปแล้ว แล้วก็มีการ absorption เกิดขึ้นในนั้น แล้วนี่แหละครับ trap trader เกิดขึ้นในโซน demand zone ในนี้นะครับ มองเห็นได้เลยชัดเจนเลยว่าเนี่ยครับ เห็นไหม contract เขาจะจบไป ศูนย์ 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 ข้างล่างนี้ แล้ว ร้อยสามสิบแปด passive buyer กับ ร้อยยี่สิบสาม aggressive buyer เห็นไหมครับว่า volume มันเท่า ๆกันละ เพราะฉะนั้นไม่ช้าก็เร็วราคาจะหมุนเวียน ไอ้ข้อต่อไปก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงที่เท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็จะสามารถผลักดันตลาดได้ให้ขึ้นไปประมาณพันจุดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราทุกครั้งเลยที่เราเทรด reversal จะต้องไปหาค่าเฉลี่ยของ วี ดับเบิล ศูนย์จุดศูนย์ จากเรา buy ตรงนี้ stop loss ของเรา risk to reward ประมาณ สามสิบ pips แล้วก็ take profit อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดเห็นไหมครับตรงนี้ นี่เอาให้อยู่ เราจะไม่วาง stop loss ของเราอ่ะไว้ที่ high volume นะครับ เราจะไม่วางไว้ใน high volume แบบนี้นี่ในนี้นะครับ เราจะเผื่อออกไปนะ เราไปไปวางไว้ตรงที่มันมีเลขศูนย์เยอะๆเกิดขึ้นนะครับ contract เขาจะจบไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราจะวางไว้ สามสิบ pips ตรงนี้ แล้วดูครับ แล้วนี่แหละครับ ตอนแน่นอนว่ามันจะต้องมีกระชากลงมาแน่นอนอีกรอบสุดท้ายใช่ไหม ก่อนที่ absorption จะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก่อนที่ delta ก่อนที่ buyer เขาจะต่อต้านขึ้นไปนะครับ แสดงว่ามี buyer เข้ามาในช่วงสุดท้ายอีกรอบหนึ่งตรงนี้ มากมากกว่า seller ครับเขาจะลงมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้ นี่คือเทียนนี้ครับนี่ แล้วก็มี aggressive buyer ที่เป็น imbalance เข้ามาในแท่งเทียนนี้ ร้อยสิบสี่ order เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มด้วยนะครับไอ้ความแตกต่าง imbalance นะครับ มันมีหลักฐานบอกว่า imbalance จะเกิดขึ้นได้แค่ถ้า bid กับ ask เขาแตกต่างกัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นี่แหละครับคือ imbalance ของแท้ แล้วราคาขึ้นไปถึงค่าเฉลี่ย ศูนย์ ศูนย์ไหม วี แวป ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ดูครับ วันรุ่งขึ้นเนาะมันเป็น swing trade เลยไหมนี่ ดูครับ แล้วก็ขึ้นมา พันสามร้อย จุด take profit คือตรงนี้เนาะ พันหนึ่งร้อย ตรงนี้ เนี่ยครับคือหลักฐาน แล้วก็คุณภาพในการเทรด reversal ที่ดี เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างต่อไป ขอบคุณ Vantage All in One App ที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ ซื้อขายดัชนีโดยมืออาชีพ โดยใช้ spread ต่ำ และมี leverage มากถึง พัน ต่อ หนึ่ง กระจายพอร์ตโฟลิโอของคุณโดยตราสารมากกว่า พัน รายการ รวมถึงดัชนียอดนิยมมากถึง ยี่สิบห้า รายการ เช่น dj สามสิบ Nasdaq หรือ ดัก ห้าสิบ เทรดดัชนีอย่างมืออาชีพกับแอป Vantage เทรดอย่างชาญฉลาด เทรดกับแอป Vantage ดัชนีเป็นตัวแทนเชิงตัวเลขของการดำเนินการของตลาด เป็นประเภทเกณฑ์มาตรฐาน ภาคส่วน และภูมิศาสตร์ ตัวอย่างวันนี้นะครับ เรามาดูซิว่า ดัก ห้าสิบ คืออะไร เอฟ ที เอส อี คืออะไร แล้วก็ nikkei สองสองห้า คืออะไร ดัก ห้าสิบ เป็นตัวแทนบริษัท ห้าสิบ บริษัทแรกในตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนี เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ก็จะเป็น หนึ่งร้อย บริษัทนะครับหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอน nikkei สองสองห้า เป็นตัวแทนของบริษัทชั้นนำในตลาดหลักทรัพย์โตเกียวที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ความเป็นมาของ ดัก ห้าสิบ ดัก ห้าสิบ ที่รู้จักกันในทั่วไปนะชื่อว่า ดัก ดี เอ เอ็กซ์ เป็นดัชนีตลาดหุ้น Blue Chip จะติดตามผลการดำเนินการของบริษัทชั้นนำ ห้าสิบ แห่งที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนี ดัก ห้าสิบ ทำหน้าที่เป็นตัวบ่งชี้สำคัญของตลาดหุ้นเยอรมันและภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ บริษัทที่อยู่ใน ดัก ห้าสิบ นะครับ ก็จะเห็นว่า Allianz Porsche Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Adidas หรือว่า ดี เอช แอล หรือว่าอีกมากมาย รู้ไหมครับว่า ดี เอช แอล ซึ่งจดทะเบียนใน ดัก ห้าสิบ มีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการส่งของและโลจิสติกระหว่างประเทศ Adidas ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งใน ดัก ห้าสิบ เป็นผู้นำระดับโลกใน ด้านแฟชั่นกีฬา และได้เป็นเอกลักษณ์อย่างมากสำหรับโลโก้ Adidas ดัชนีให้ข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเกี่ยวกับประสิทธิภาพของตลาด ดัค ห้าสิบ ซึ่งเป็นตัวแทนของตลาดเยอรมนี เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญของภาวะเศรษฐกิจ ดำดิ่งสู่โลกแห่ง dynamic ของ ดัค ห้าสิบ ด้วยแอป Vantage ที่คุณสามารถวิเคราะห์และใช้งานได้อย่างประสิทธิภาพ
No one is born a trader. Be reborn a trader. Trade smarter. Advantage.
ตัวอย่างต่อไปคือตอนที่ราคาดีดขึ้นมานะครับ นี่ภาพรวมหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูเหมือนว่าจะสร้าง high ขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วก็มีการอ่อนตัวใน time frame สามสิบ นาที แล้วดูครับ ไอ้แท่งเทียนอ่อนตัวตรงเนี้ยบวกเข้าไปกับ ถ้าผมบอกว่าบวกเข้าไปกับ aggressive seller ที่เข้ามาโจมตีตลาดทันทีเลยตอนที่ราคาขึ้นมาสร้าง high เกือบได้แล้วนะครับ มองไปข้างซ้ายใน footprint ดีๆครับ เห็นไหมครับว่า contract ข้างบนนี้เป็น ศูนย์สาม buyer สุดท้าย สาม ท่านที่อยู่ข้างบน ถ้าเป็นเลขหนึ่งยิ่งจะสวย ทีนี้มี aggressive seller เข้ามาโจมตีในโซนราคา สี่สิบห้าจุดห้า พอดีนะครับใน future สองร้อยสิบแปด aggressive seller ครับ แล้วก็ผลักดันให้ตลาดลงมานะครับ แล้วเขาก็จบด้วย green candlestick หรือว่า bullish candle แต่ว่าด้วยเดลต้าที่ต่ำลงนะครับ เป็นสัญลักษณ์การอ่อนตัวการ absorb ของราคา buyer แล้วมี aggressive buyer เข้ามา แล้วก็มี volume ที่อยู่ข้างนอกแท่งเทียนก็คือข้างนอกตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์การกลับตัวระดับแรกเลย แล้วดูครับการ confirm ถ้าเราจะ sell ให้เรา sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ก็ยังไม่สายนะครับ ด้วย stop loss ของเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบ pip แล้ว take profit ของเราอยู่ที่ไหนครับ take profit ของเราอยู่ที่ วี ดับ ศูนย์จุดศูนย์ เปิด วี ดับ ศูนย์จุดศูนย์ อยู่ที่นี้ ศูนย์จุดศูนย์ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ หรือว่าเราจะ spot เอา เอช วี เอ็น อันต่อไปอันที่ใกล้ที่สุดของ วี ดับ นั่นเอง ก็คือโซนแถวๆนี้ เห็นไหมครับ เอช วี เอ็น ตรงนี้ เอาตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วดูครับ risk to reward จะประมาณ หนึ่งจุดเก้า แล้วเราดูตลาดจะลง แล้วก็ไปแตะที่ วี ดับ นี่ครับ เราจะได้กำไรประมาณ หนึ่งพัน จุดตรงนี้ด้วย risk to reward หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ แน่นอนหลายท่านก็จะคิดว่ามันก็เป็นกราฟที่เฉลยมาแล้ว กราฟอะเฉลยแล้ว
แต่ตัวเลข
transaction ที่เกิดขึ้นแล้วครับ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ order book ที่ถูก order ที่ถูกเปิดออกมาแล้วนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นตัวเลขที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เป็น transaction ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต อันนี้เราเปลี่ยนแปลงมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเลย aggressive seller เข้ามาในตลาดปุ๊บ ตลาดถูก reverse ทันทีเลย นี่คือ high quality trade ที่เราตามหานะครับ แล้วถามว่าเอาแล้วตอนตลาดมันดีดขึ้นมาอย่างนี้เราทำไมไม่เทรด buy ขึ้นมาล่ะ มันมีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่เอาตรงนี้ ตลาดสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางของตลาดตอนที่ตลาดมันเปิดส่วนมากมันจะเป็น bullish นี่คือ London session ที่เปิดออกมาใช่ไหมครับ ทีนี้แน่นอนว่าตอนที่ตลาดลงกดลงตรงนี้ครับ มันมี absorption เกิดขึ้นกับ buyer ตรงนี้ครับนี่แล้ว buyer พยายามที่จะผลักดันให้ราคาขึ้นมาสูงๆ แต่ก็พ่ายแพ้ไปตรง high ตรงนี้ แล้วก็มี seller เข้ามาทันทีเลยในนี้นะครับ ทีนี้ตอนตลาดลงนะนี่ตอนที่ตลาดลงนะครับ เรามารอดูว่าตอน New York Session เปิด ตลาดดีดลงสร้าง low ใหม่ใช่ไหมครับนี่แน่นอนถ้ามันเป็น downtrend ราคาก็จะดีดต่อไปนะครับ แล้วก็จะมี aggressive seller เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่รอดูครับว่าตลาดเขาทำอะไร ครับแล้วก็เริ่มมี absorption เกิดขึ้นอีกแล้วจาก buyer ครับดูครับนี่คือช่วงนี้เนาะที่มี volume อยู่ที่ปลายไส้เกิดขึ้นนะครับในปลายไส้นี้มีการ buy การ sell เกิดขึ้นจำนวนมากเลยนะครับแล้วสุดท้ายแล้วนะครับก็มี absorption buyer เกิดขึ้นนะครับส่วนมากมันจะเกิดขึ้นตอนที่ราคาลงมาชน demand zone เข้ามาชน support zone หรือว่า resistance หรือว่า supply zone นั่นเองตรงนี้ก็เป็น demand zone ที่แข็งแรงเห็นไหมครับนี่ไง ราคาถึงมีการ buy แล้วก็มีการ sell เกิดขึ้นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ strong limit order ก็เข้ามา จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตรงนี้เห็นไหมครับนี่เริ่มมีอาการ หนึ่งร้อยนะครับนี่โซนนี้มี สามร้อย ออเดอร์เข้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ออเดอร์เข้ามา แล้วก็ สามสิบ นาทีต่อไปดูครับมีอะไรเกิดขึ้นน่าสนใจมาก ราคาพยายามที่จะลงนั่นแหละ แต่ต้องถูก buyer กดขึ้นมา แล้วจุดเด่นที่สุดเลยก็คือจุดนี้ครับ คือจุดจุดนี้นี่ครับ มันอยู่ในแท่งเทียนตรงนี้นะครับ แท่งเทียนตรงนี้มี หนึ่งร้อยสอง imbalance แล้วก็ สามสิบสามนะนี่แหละครับ เป็นสัญลักษณ์เด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี aggressive buyer เข้ามาในปลายหางตรงนี้ด้วยนะครับ แท่งเทียนแดงตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ผลักดันให้ตลาดหมุนเวียนขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์การเทรด reversal high quality setup นะครับ ที่เราตามหาอยู่ประจำเลย อย่างน้อย ห้า วันที่เราเทรดนะ จะเกิดขึ้นประมาณ สาม ครั้ง เรามองมันเห็นได้แค่ตอนที่เราเทรด footprint chart เท่านั้นนะครับ กับ candlestick candlestick มันจะมองยากมากนะครับ โดยไม่มีการรู้ว่า volume transaction ในนั้นมันเกิดขึ้นเท่าไหร่ มันดีสำหรับการเทรดข่าวแรงด้วยนะครับ เราจะเห็นการขยับของข่าวแรง มี big limit order เข้ามาตอนข่าว ใครที่สนใจอยากจะอัปเดตตัวเอง แล้วอยากจะลองเรียน นี่คือ feedback ที่นักเรียนที่เคยเรียนมาแล้วนะครับ คอร์สอันนี้จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนตอนไหนก็ได้ตลอดชีพเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปในห้อง Discord private ก็คือ วี ไอ พี ของเราได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้ Trade Manager ได้ฟรีด้วย กลยุทธ์จะมี สิบสี่ ท่าที่เราควรจะรู้ไว้เลย ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามผมมาตลอด ใครมีคำถามอะไร ทักผมมาได้เลย ทักแอดมินมาได้เลยนะครับ แล้วผมหวังว่าใครมีไอเดียอยากจะให้ผมทำคลิป footprint chart บ่อยๆนะครับ อธิบายการเทรด กลยุทธ์การเทรด absorption imbalance อะไรแบบนี้นะครับ สามารถทักมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่ในสนามจริง ผม Trader Mait สวัสดีครับ